ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีครับเพื่อนๆ บ้านใครใครก็รักนะครับ แต่ใครรักอย่างเดียวเนี่ยคงไม่พอ ทุกๆคนในบ้านต้องร่วมมือช่วยกันทำนุบำรุงดูแลรักษาบ้านของเราให้สะอาด สวยงามน่าอยู่ และอบอุ่นสดใสเสมอสำหรับทุกคนในบ้านด้วยนะครับ วันนี้พวกเราเหล่าเยาวชนจากชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลนครยะลาจำนวน 180 คน ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมโครงการค่ายเยาวชนสำนึกรักท้องถิ่น เสริมสร้างความสมานฉันท์ซึ่งทางเทศบาลนครยะลาได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ถึงปีนี้ก็นับเป็นรุ่นที่ 6 แล้วล่ะครับ โดยวัตถุประสงค์สำคัญของค่ายก็คือ การให้เราได้มาเรียนรู้การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข บนความหลากหลาย ทั้งอายุ เพศ ศาสนา และวัฒนธรรม เป็นเวลานาน 30 วัน ผ่านกิจกรรมการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณะ อันจะนำไปสู่การสร้างจิตสำนึกรักท้องถิ่น และพร้อมที่จะดูแลรักษาสมบัติสาธารณะ ในท้องถิ่นที่เป็นบ้านของพวกเรานั่นเองครับ ครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาทำกิจกรรมแบบนี้ครับ
ก็รู้สึกดีครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ ดีกว่าอยู่ที่บ้านเฉยๆ ได้หารายได้มาให้พ่อแม่ หารายได้ให้ครอบครัวครับ ทำให้เมืองยะลาของเราสะอาดขึ้น
และนอกจากจะได้ร่วมกันทำกิจกรรมดีๆ เพื่อชุมชนของเราแล้ว สิ่งที่พวกเราได้รับก็คือ การพัฒนาตนเอง ได้เรียนรู้ทักษะการทำงานเป็นทีม รู้จักมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ได้ฝึกภาวะการเป็นผู้นำและการพูดในที่ชุมชน แถมท้ายด้วยรายได้จากการทำงาน ให้เราได้เก็บออมไว้ใช้จ่ายเป็นทุนการศึกษาต่อไปครับ คิดว่าได้ประโยชน์อะไรมั่งครับจากการทำโครงการนี้
ได้เพื่อนใหม่ๆค่ะ แล้วก็ได้มิตรภาพที่ดีๆ แล้วก็ได้มองเทศบาลในมุมมองใหม่ๆ ได้พัฒนาบ้านเมืองของเราพัฒนาตนเอง รู้จักการทำงานเป็นทีมค่ะ
เมื่อบ้านของเราน่าอยู่ ทุกๆ คนก็ย่อมมีความสุขเบิกบานกายและใจ เพราะฉะนั้นเรามาช่วยทำให้บ้านเรามีความสุขกันเถอะครับ ผมซุนกิฟลีสามะ
และผมมูฮัมหมัดอาริฟเชตเตอร์มูฮัมหมัด
ผู้สื่อข่าวอาสารายงานครับ
เด็กๆ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาก็มีกิจกรรมดีๆอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
ช่วยคิดช่วยทำและคู่สร้างสมก็มีแหล่งข่าวต่อไปนี้ไม่มีข่าวใน CNN และ BBC
ค่ะ
ผมโทรศัพท์ไปหาเพื่อนสนิทเป็นคนปากีสถานอยู่ที่การาจีถามว่าเป็นยังไงเขาตอบมาสั้นๆ2ข้อเขาตอบยาวไม่มีเวลาข้อหนึ่งเขาบอกว่ากลัวการแก้แค้นนะฮะคิดแบบคนปากีข้อ2เขาบอกว่าปากีสถานเสียหน้า
แน่นอนเสียหน้าอยู่แล้วเอาละวันนี้หมดเวลาขอบคุณสำหรับกรมนที่สนับสนุนเสียงเล็กๆจากด้ามขวานของเราด้วยนะคะวันนี้คุณดำรงและดิฉันสิริบุญลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ตำรวจแห่งชาติ